ประเด็นข่าวเด็ดๆก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับ แต่ก็คงจะย้อนรอยไปถึงวันจันทร์ที่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็น ข่าวประวัติศาสตร์ที่ทั่วทั้งโลกให้ความสนใจอย่างมากมายทั้งชาวอังกฤษ แล้วก็คนทั่วทั้งโลกก็คือพระราชพิธีฝังพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนี่แหละครับ ก็พระราชพิธีนั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังก็คงได้ติดตามทุกข่าวคราวเพราะมีการเผยแพร่ทั้งสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี สถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น นี่ได้อย่างเรียกว่าติดตามกันแม้กระทั่งสถานีโทรทัศน์ในเมืองไทยก็มีการรายงานกันถ่ายทอดสดเป็นระยะเวลาเนี่ยนะครับ พระราชพิธีเริ่มประมาณเกือบจะ สิบเอ็ดนาฬิกาเวลาที่กรุงลอนดอนที่ประเทศอังกฤษก็เหลือประมาณสักเกือบเกือบห้าโมงเย็นในประเทศไทยของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คือในช่วงแรกนั้นเนี่ยนะครับก็ มีพระบรมศพเนี่ยที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีซึ่งเป็นมหาวิหารซึ่งติดกับหอนาฬิกาบิ๊กเบนติดกับแม่น้ำเทมส์เลยนะครับซึ่งเป็น มหาวิหาร เวสต์มินสเตอร์ที่สวยงามมาก นะครับเสร็จแล้วก็ถือว่า มีการผ่านกระบวนการจากตรงนั้นเป็นกระบวน เสด็จของพระบรมศพพร้อมทั้งพระมหากษัตริย์เจ้าเจ้า พระมหากษัตริย์ชาลส์ที่สามและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเดินตาม แต่ในขณะเดียวกันจากที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เสร็จแล้วก็ได้เคลื่อนพระศพของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับไปที่ประตูชัยเวลลิงตัน แล้วก็ผ่านมาที่พระราชวังบัคคิงแฮม เสร็จแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนพระบรมศพของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ไปที่โบสถ์น้อยเซนต์จอร์จที่ภายในพระราชวังวินเซอร์ซึ่งเป็นที่พำนักของพระองค์ท่านและพระสวามีนะครับก็อย่างยาวนานทีเดียว ทั้งนี้พิธีพระบรมศพเนี่ย ก็เสร็จสิ้นในช่วงของใกล้ๆเวลาค่ำของคืนวันจันทร์ที่อังกฤษที่บ้านเราเนี่ยก็ประมาณเกือบจะตีหนึ่งตีสองเลยเดียวทีเดียวเนี่ยนะครับก็ถือว่าการเคลื่อนพระศพไปทางทิศตะวันตก ของกรุงลอนดอนก็คือพระราชวังวินเซอร์ท่ามกลางพระสงฆ์นิกรสองข้างทางจำนวนมากส่งเสียง เรียกว่าเฝ้าเสด็จพระบรมศพของพระองค์พระองค์ท่านเนี่ยนะครับ พระราชพิธีนั้นเนี่ยเราคงได้ติดตามกันถึงเรื่องของการที่มีทั้งลอร์ดแชมเบอร์เลนซึ่งเป็นสมุหราชอาวุโสสูงสุดผู้ถวายรายงานในรัชสมัยของควีนอลิซาเบธได้ทำการหักคทาราชสำนักของตนเองก่อนจะวางลงหีบพระศพและให้พระคทานั้นเนี่ยถูกฝังไปพร้อมกันเป็นการแสดงสัญลักษณ์เพื่อประกาศสิ้นสุดรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง จากนั้นก็มีการ อัญเชิญนะครับกษัตริย์พระเจ้าชาลส์ที่สามขึ้นครองราชย์นะครับแล้วก็มีการ ร้องเพลงว่า God Save the King นะครับก็ถือว่าเป็นเพลงชาติใหม่ของอังกฤษ และหีบพระศพของสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ยก็เรียกว่าค่อยๆเคลื่อนลงสู่โถงฝังพระศพชั้นใต้ดินนะครับพร้อมกับพระสวามีในยุคแห่งฟิลิปเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญมาก มีผู้นำทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับน่าจะประมาณแปดร้อยกับผู้นำทั่วทั้งโลก ซึ่งไปอยู่ในเรื่องของพระราชพิธีพระบรมศพที่โบสถ์มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในใจกลางกรุงลอนดอนนะครับก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีเป็นข่าวประวัติศาสตร์สำคัญซึ่งพระองค์ท่านนั้นทรงครองราชย์ถึงเจ็ดสิบปีที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวคราวที่เราต้องติดตามให้มันเป็นที่สนอกสนใจ อย่างมากทีเดียวเนี่ยนะครับก็ขอให้พระพระมหากษัตริย์ชาลส์ที่สามนั้นทรงพระเจริญนะครับแล้วก็ท่านก็มีพระชนมายุถึงเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับก็คงจะต้อง ดูแลในเรื่องของประเทศสหราชอาณาจักรอังกฤษและในเครือจักรภพต่อไปครับ